ครับสำหรับวันนี้ผมเองและพี่กรนะครับ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ เกษตรอีสานวันนี้ก็ได้มาติดตามนะครับ ผลงานของ ตัวนี่แหละครับพระเอกตัวจริงเกี่ยวกับนาข้าวนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องมีปัญหาเรื่อง เพลี้ยกระโดดนะครับบ่ว่าตระกูลใดก็แล้วแต่มื้อนี้ต้องยกให้ครับ ตัวแรกคือเทียนสตาร์ครับตัวต่อไปครับ ก่อนที่จะตัวต่อไปก็ให้เจ้าของนาแนะนำตัวนะครับชื่อหยังครับ
ครับผมชื่อสุรพิน พรหมบุดีครับ
สุรพินพรหมบุดี
ครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเลขที่ 113 หมู่ 1 บ้านพระลาน ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ
หน้าพี่สุรพินตอนนี้ทั้งหมดตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องเพลี้ยกระโดดจักไรครับ
มีอยู่2 ไร่ครับ
2 ไร่พอดีบ่
ครับผม
เดี๋ยวเอาชุดนี้เนาะลงไป ใส่เนาะ
ครับ
หรือไปขาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเป็นยังไงครับบัดนี้ครับ
ครับมันก็ได้ผลอยู่ครับ
ได้ผลนี่หมายความว่าได้แบบใด
ตายเรียบเลยครับ
ตายเรียบสีจังมือครับเห็นผลครับ
ฉีดเช้าเนี่ย เช้ามือไม่ก็ไกไปตรวจ
มื้อเช้าไปเบิ่ง
ครับไกเห็น
เป็นยังไงครับ
ตายเรียบเลยครับ
ตายนี่มันเป็นยังไงครับถึงหัวมันตาย
นอนอยู่น้ำน้ำในไหหน้า
ผู้น้ำน้ำเนาะ
ครับ
ว่าเนาะ
ผู้เลย
ตัวแรกก็คือตัวนี้บอลบ่
ครับ
ซื้อเทนสตาร์เนาะ
ครับผม
ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ซื้อหยังอวอร์ด
อวอร์ด40
อวอร์ด40ตัวต่อไปก็คือ ในแบรนด์ของยูนิไลก็คือคัพเวอร์กรีนครับ3ตัวหลักนะครับ ที่เอาไปลงทำลายเพลี้ยกระโดดสีขาวครับ เพิ่งกำลังลงหน้าเขาเนาะ
ครับ
ตัวนี้ไว้หน้าดำเป็นบ่พี่สุรพิน
หน้าดำครับ
หน้าดำตัวนี้เขาที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับจักไรครับโอ้จังมือครับ
เขา